สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่าน มาเบิงฝายน้ำล้นนะครับ เป็นฝายน้ำฝายน้ำล้นโรงเรียนไกรภักดีนะครับ ซึ่งชื่อฝายเพิ่นก็น่าสิชื่อว่า ฝายน้ำล้นไกรภักดีนะครับ หรือว่าฝาย น้ำล้นโรงเรียนไกรภักดีนะครับ โรงเรียนไกรภักดีก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝั่งทางโรงเรียนเข้าไม่ได้แล้ว เพราะว่า ทางโรงเรียนเขา เพื่อรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนก็สร้างกำแพงไว้เรียบร้อย ต้องเข้ามาอีกทางด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูความงาม ความสวยของ ฝายน้ำล้นแห่งนี้นะครับ ชื่อว่า ฝายน้ำล้นไกรภักดีนะครับ หรือว่าฝายโรงเรียนไกรภักดีนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ตรงนี้ก็มีน้ำไหล คล้ายๆกับน้ำตกนะครับ ก็สวยงามดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ พี่น้องครับ เป็นฝายน้ำล้นที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ โอ้เป็นตาปลาหลายนะครับ พี่น้องครับเมืองครับเมืองน้ำในลำห้วยแฮดนะครับ ซึ่งฝายน้ำล้นไกรภักดีกับกันลำห้วยแฮดนะครับ พี่น้องครับ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ พี่น้องครับ โอ้เป็นตามีปลาไหลลงน้ำหนามหรือปลาบืนนะครับ พี่น้องเป็นปลาบืนขึ้นนะครับโอ้สวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยงามแห้งครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็ เป็น ลำห้วยแฮดไหลผ่านไปยังข้างๆโลตัสนะครับ ตัดกับถนนเส้นสองสองหกนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ เป็นฝายที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเบิ่งครับสวยงามนะครับ พี่น้องครับ โอ้สวยงามครับ นี่คือฝายน้ำล้นโรงเรียนไกรภักดีนะครับ พี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้สวยงามแล้วก็ น้ำไหล เบิ่งแล้วก็เป็นตาชื่นฉ่ำนะครับ พี่น้องครับเบิ่งครับ สวยงามครับพี่น้องครับ ฝายน้ำล้นโรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเฮาครับพี่น้องครับโอ้สวยงามอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับผู้ใดชอบวิวทิวทัศน์แบบนี้ก็มานั่ง ชมบรรยากาศเด้อครับพี่น้องครับ สวยงามแน่นอนครับพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ